คุณผู้ชมคะในยุคดิจิทัลนี้ที่ผู้คนนิยมส่งข้อมูลส่งข่าวสารกันผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์การสื่อสารกันด้วยจดหมายระหว่างผู้นำอาจจะยังถือว่าทรงพลังอย่างมากนะคะโดยเฉพาะที่ได้เห็นผู้นำเกาหลีเหนือส่งจดหมายถึงผู้นำรัสเซียค่ะ สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ มีรายงานออกมานะคะว่าคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ส่งสารผ่านจดหมายถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินให้คำมั่นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ที่คิมเรียกว่าความสัมพันธ์ยุทธศาสตร์ที่ยืนหยัด จดหมายที่ส่งถึงกันนี้เกิดขึ้นในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีที่เกาหลีเป็นเอกราชจากอาณานิคมของญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เกาหลีใต้ก็ฉลองวันนี้เช่นกันนะคะและถือว่าเป็นวันหยุดในเกาหลีใต้
건 전하고 발 전적 으로 발전시 키는데 아주 유익 한
บางตอนของเนื้อหาจากจดหมายคิมจองอึนระบุว่า ผมเชื่อมั่นว่ามิตรภาพและความสมัครสมานกันจะพัฒนาต่อไปเป็นความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่มั่นคงในยุคใหม่ คิมจองอึนย้ำด้วยนะคะว่าสองประเทศจะคงอยู่ต่อไปในฐานะผู้ชนะ
같 이 열방공 동체를 평가 하고 서로 의 견 해를 공 유하고
สนับสนุนกันและกันร่วมมือกันด้วยเป้าหมายร่วมกัน
또 앞으로 공동으 로 조정 연구해 나가 는 데서
ปูตินตอบกลับว่า
아 주 의 미 있는
ผมเชื่อมั่นว่าเราจะเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีในทุกสาขาเพื่อประชาชนของสองฝ่ายสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลีและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ย้อนกลับไปวันเดียวกันนี้นะคะก็คือ สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้วสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือก็รายงานว่าผู้นำเกาหลีเหนือและรัสเซียคุยกันทางจดหมายโดยปูตินยืนยันว่ารัสเซียจะขยายความร่วมมือระดับทวิภาคีที่สร้างสรรค์กับเกาหลีเหนือ เป็นการส่งจดหมายไปไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่เกาหลีเหนือยอมรับว่าพื้นที่แคว้นโดเนสและลูฮันส์ที่ปูตินยึดครองไปจากยูเครนทางตะวันออกเป็นพื้นที่ของรัสเซีย คิมจองอึนก็ตอบกลับค่ะขอบคุณปูตินและระบุถึงความร่วมมือในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีและระบุว่าความร่วมมือขึ้นสู่ ระดับใหม่เป็นจุดยืนร่วมกันเพื่อร่วมต่อสู้กับกองกำลังของศัตรูที่เป็นภัยคุกคามและยั่วยุทางทหาร การส่งจดหมายระหว่างผู้นำเกาหลีเหนือและรัสเซียไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแต่จังหวะเวลาน่าสนใจค่ะเพราะว่าเปิดเผยออกมาในช่วงเวลานี้ที่ได้เห็นประธานาธิบดี ของ ได้เห็นผู้นำของเกาหลีเหนือเดินทางไปเยือนโรงงานผลิตอาวุธ ที่ปล่อยภาพออกมาบ่อยขึ้นนะคะโดยเฉพาะไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมและก็ปล่อยออกมาอีกชุดหนึ่งเมื่อวานนี้ไปดูการผลิต อาวุธในโรงงานหลายๆแห่งแล้วก็ย้ำว่าเกาหลีเหนือจะต้องเร่งผลิตอาวุธซึ่งตรงนี้สหรัฐเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเกี่ยวข้องกับการที่สหรัฐได้ข่าวมาว่าเกาหลีเหนือเตรียมที่จะขายอาวุธให้กับรัสเซียหรือไม่ซึ่งทั้งสองฝ่ายปฏิเสธนะคะแต่เกาหลีเหนือเองก็แสดงความไม่พอใจอย่างมากที่สหรัฐเกาหลีใต้กำลังจะซ้อมรบร่วมกันครั้งใหญ่ และกำลังจะมีการประชุมไตรภาคีระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นก็จะคุยกันเรื่องเกาหลีเหนือและยูเครนจะไปประชุมกันที่แคมป์เดวิดในสหรัฐในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ ขณะที่ เกาหลีเหนือและรัสเซียก่อนหน้านี้ก็อาจจะห่างกันไปช่วงหนึ่งนะคะในช่วงที่คิมจองอึนได้พบหารือกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึง สาม ครั้งและคุยกันเรื่องการปลดโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ คิมและทรัมป์พบกันที่สิงคโปร์เวียดนามและบริเวณบริเวณพรมแดนสองเกาหลีตรงเขตปลอดทหารนะคะช่วงนั้นก็ได้เห็นภาพความสนิทสนมจับมือยิ้มแย้มคุยกันทักทายกันในการประชุมระหว่างสองผู้นำช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ค่ะ
될 줄 생각 못했습니다.
และในช่วงเวลานั้นก็มีรายงานว่าคิมส่งจดหมายที่ทรัมป์เรียกว่าจดหมายรัก ไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ฉบับ นักข่าวคนดังของสหรัฐก็คือบ๊อบวูดเวิร์ดนำมาเปิดเผยนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือจดหมายที่ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คิมขึ้นต้นจดหมายว่าเป็นเวลา สองร้อย วันแล้วที่การคุยกันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างเกาหลีเหนือและสหรัฐเกิดขึ้นที่สิงคโปร์เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว และปีนี้กำลังจะจบลง และข้อความถัดมาก็คือตอนนี้ผมยังไม่ลืมเวลาประวัติศาสตร์ที่ผมจับมือของท่านหมายถึงจับมือทรัมป์นะคะณสถานที่ที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ขณะที่ทั้งโลกมองเราด้วยความหวัง ขณะที่ทรัมป์เองก็ไม่ได้นำจดหมายมาแสดงนะคะซึ่งจริงๆบ๊อบวูดเวิร์ดก็ไม่ได้เห็นจดหมายตัวจริงเขาบอกว่าเขาอ่านแล้วก็บันทึกเทปออกมานะคะทรัมป์ไม่ได้นำจดหมายมาแสดงเพราะรู้ว่าเป็นความลับของราชการแต่เขาก็บอกกับผู้สนับสนุนว่า เราตกหลุมรักกันหมายถึงทรัมป์และคิมจองอึนนะคะแล้วก็พูดต่อว่าไม่ขนาดนั้นเขาเขียนจดหมายที่งดงามหลายฉบับมาถึงผม แต่การพบกันที่ดูจะคุยกันถูกคอไม่น้อยก็ล่มไม่เป็นท่าค่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะเป็นข่าว อาจจะไม่ได้จริงใจที่จะหารือกันเรื่องปลดอาวุธนิวเคลียร์ หลังจากอกหักจากการพูดคุยกับผู้นำสหรัฐไม่กี่เดือนหลังจากนั้นคิมจองอึนก็ไปเยือนเมืองวลาดิวอสต็อกและพบกับประธานาธิบดีปูตินซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นจังหวะที่ผู้นำ เกาหลีเหนือและรัสเซียพบกัน ได้เห็นการจับมือกันอย่างยิ้มแย้มกระชับความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นนะคะ เกาหลีเหนือไปเพื่อไปขอความช่วยเหลือรัสเซีย เพราะว่าถูกกระทบจากมาตรการคว่ำบาตร มีรายงานว่าคุยกันนานถึง สอง ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นโอกาสที่รัสเซียได้แสดงบทบาทในเวทีการเมืองโลก และปูตินก็ได้แนะนำคิมจองอึนเรื่องการต่อรองโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐ ตอนนั้นรัสเซียยังไม่ได้บุกยูเครนนะคะ แต่วันนี้สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เมื่อรัสเซียบุกยูเครนแล้วก็ได้เห็นการพยายาม แสดงความเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นผ่านจดหมายของคิมจองอึน ขณะที่วันนี้ อาร์ ที สื่อของรัสเซีย รายงานคำพูดของประธานาธิบดีปูตินที่กล่าวต่องานประชุมกองทัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงมอสโก ว่ารัสเซียตั้งใจที่จะร่วมมือทางทหารในเชิงเทคนิคเพื่อการสานสัมพันธ์ที่เท่าเทียม ไม่ได้ระบุชื่อประเทศนะคะ ปูตินระบุผ่านวิดีโอว่ารัสเซียพร้อมที่จะเปิดสู่ความเป็นหุ้นส่วนในเชิงเทคโนโลยีทางทหาร กับประเทศใดก็ได้ที่ดูแลผลประโยชน์ของตัวเอง มีแนวทางการพัฒนาที่อิสระ และมองหาการพัฒนาระบบความมั่นคงร่วมกัน งาน เอ็กซ์โป นี้มีบริษัทรัสเซียเข้าร่วม หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ปีที่แล้วสื่อรัสเซียรายงานว่าสร้างรายได้จากการทำสัญญาผ่านงานนี้ ได้ถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ